สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกๆท่านนะคะ ทั้งนักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสีขาวรั้วสีอิฐนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เราใช้เรียกนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่คณะมนุษย์ของเรานะคะ ก็คือสีขาวเป็นสีประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ แล้วก็สีอิฐเป็นสีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เราก็เลยจะพูดว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านสีขาวรั้วสีอิฐนะคะสำหรับนักศึกษาใหม่ปีนี้ก็เป็นรุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นกาสลองนะคะ กาสลองเป็นดอกไม้ประจำคณะของเรานะคะ ก็จะเป็นกาสลองช่อที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตในการเรียนที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างสนุกนะคะ ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็ที่คณะของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายมากนะคะ อย่างเช่นเดือนนี้เป็นเดือนเป็น Pride Month นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เราก็จัดงานวัน Pride นะคะ ชื่ออีสาน Pride นะคะ ก็เป็นงานที่ใช้ต้อนรับนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาใหม่ แอล จี บี ที คิว นะคะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว แต่ว่า ก็มาร่วมกันเพื่อแสดงความใจกว้างของเราที่ก็เปิดรับนักศึกษาทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนไม่ไม่ว่าจะมีความหลากหลายทางเพศ มีรสนิยมทางเพศยังไง เราก็เป็นเพื่อนกันรักกันนะคะ ก็มาจัดงานร่วมแสดงความยินดีด้วยกันนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมอย่างหนึ่งที่คณะเราจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ ก็อยากจะให้นักศึกษาได้ได้เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากการเรียนนะคะ ก็ขอให้ใช้ชีวิตที่สนุกอยู่ในมหาวิทยาลัย ชีวิตเป็นชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นชีวิตที่สนุกสนาน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจบออกไปก็ต้องไปทำงานกันแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ เลือกที่จะมาเรียนที่คณะของเรา ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจส่งน้องๆนะคะมามาเรียนกับพวกเรานะคะ พวกเราก็จะดูแลลูกหลานของท่านให้ดีที่สุดนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ